พ่อใหญ่เซะเซะดอก
โอ้ เฮารู้จัก
นั่นก็ดี
โอ้ย ปลามันก็ห้องดูเนาะ
เออ ก็มีข้อดีข้อ
มันไปเกี่ยวหญ้าแน่
หญ้าอยู่มีแต่มันก็เอา อัน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เฮ็ดกล้วยทอดกล้วยฉาบพี่น้อง นี่ค่ะ คนสวยกำลังทำกล้วยฉาบ ใส่ใบเตยน้ำหอม นั่นแล้วก็สิซีดออกแล้วก็สิไปใส่พูน ข้างไว้เอาน้ำมันออกซะก่อน ไม่ได้ไลฟ์สดนานแล้ว ใครเข้ามาฝากกดไลค์หน่อยนะคะ อาทิตย์ละหนึ่งครั้ง <laughs> เดี๋ยวนี้ไลฟ์เพื่อ ไลฟ์สดอาทิตย์ละหนึ่งครั้ง ไม่ค่อยได้มี โอกาสไปนั่นไปนี่เนาะ เพิ่นก็ยากเพิ่นก็นั่งเฝ้าเฮ็ดงานเพิ่นอยู่ในหั้นเพิ่นก็ เอาอยู่ในหั้นโลดคลิปเพิ่นก็หาในเฟซในเฟิดอิหยังเพิ่นก็หาเฮ็ดเอาในเพิ่นในหั้นล่ะ เฝ้าของขายเพิ่นเนาะ คันบ่อยู่ ก็ กลัวก็ เผลอเลอตามอารมณ์เราล่ะเก็บได้แหน่บ่ได้แหน่ล่ะเงิน ให้ก็เอาบ่ให้ก็บ่ถาม <laughs>
อืม พระเวทติ
พระเวทเนาะพระเวสสันดร
ใจดี หมูทั้งหลายไง
อืม
ไปหา
โอ๊ยว่าแต่เขาอยากหยัง
เนื้อย่างเกลือย่าง
ว่าแต่เขาอยากหยัง กินนั่นกินนี่ซะเรา ซื้อติล่ะไป เฮ็ดอยู่บ่โลดเดี๋ยวเดียวนี่ งึดบ่มีว่าขัดว่าขวางผู้ใด จักเที่ย อาว่ามันภูผา เพิ่นเลยว่าเออสร้างมันเถาะเอ้าคันบ่กินได้มันก็หิ้วออกไปหากินข้างนอกคือเก่าล่ะคันมันบ่เฮ็ดอยู่จั่งซั้น ไปหาอั่นขี่รถขี่ลาไปตำนั่นตำนี่อีกแล้วว่าซั้นดอก
บ้านเฮาก็เสียบักโน่อยู่เด้
จั่งซั้นล่ะคันมันเมามันก็สิไปทางอื่นคันอยู่บ้านเจ้าของเมาอยู่นี่มันก็นอนแม่นบ่ล่ะ อ้าวคุณเสือเย็นสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าโอ้ได้มงกุฎคุณคนแรกเลยขอบคุณมากค่ะทุกท่าน ทำอะไรกินเพิ่นว่าทำกล้วยฉาบขายจ้าเพื่อนสาว <laughs> เพิ่นทำขายค่ะทำพอได้ค่าขนมหลาน <laughs> ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะโอ๊ยคุณเสือเย็นเขายุบสภาแล้วเนาะ แย่เลยทีนี้แต่ว่าทหารก็รักษาการไปนั่นแหละไอ้นายกก็รักษาการชั่วคราวแต่ว่า ก็มันไม่มีอำนาจเต็มเหมือนนายกเต็มอะเนาะก็รักษาจนกว่า จะได้เลือกตั้งใหม่เนาะเลือกตั้งเดือนกุมภานี่แหละ ก็
พ่อใหญ่นั่นแต่มันเราได้เงินอันนั้นแหมธเนศแหม
เท่ากับ
โอ้ยแก่ไปบ่แม่นน้อยๆ
เราก
ไม่ไป
็ คัดสรรหาเอาแหละเราจะเลือกใครเข้ามาเนาะพี่น้องต่อไปนี้เนาะ
ก็มีแต่ผู้เก่า
ทหารเขาเป็นยังไงเสียชีวิตเพิ่มอยู่บ่ พลีชีพอีกอยู่บ่ หรือว่าเก่าเท่าเก่า เมื่อวานนี่เก้าท่านเนาะเสียใจนำเด้อผู้ใดเพิ่นเป็นทหารเนาะแต่ว่าก็มีเกียรติมีศักดิ์ศรีนั่นล่ะแต่ว่าก็ มันก็เป็นเรื่องของแผ่นดินเนาะพี่น้องเนาะ
เพราะว่าเขาเจ้าว่า อันพวกนักรบเขาเจ้าก็เกิดมาเพื่อรักษาแผ่นดิน
แม่นเกิดมาเป็นลูกของพระนเรศวรเพิ่นยังว่าอยู่นั่นเด้เป็นทหารของพระนเรศวรเฮาก็ได้แต่เบิ่งเป็นกำลังใจอยู่ข้างนอกนี่ล่ะ
คือจั่งนางสนมเพิ่นนั่นล่ะเพิ่นก็เกิดมาเพื่อเป็นสนม
เพื่อเป็นแม่นเพื่อเป็นคนรับใช้เพิ่นนั่นล่ะเป็นอิหยังของอันนั้นล่ะของแผ่นฟ้าแผ่นดินนั่นล่ะก็แบบว่าเป็นคนรับใช้เป็นลูกของพระนเรศวรเนาะเป็นลูกสัตว์เนาะเป็นลูกของเพิ่นลูกหลานเพิ่นนั่นล่ะเป็นบริวารเพิ่นเกิดมาเป็นทหารนี่มันเดขาเข้าไปสนามรบเครื่องหนึ่งแล้วเด้ <coughs> พลีชีพเพื่อชาติเฮาก็เบิ่งข่าวทุกมื้อล่ะฮอด5ทุ่ม6ทุ่มมื้อใดก็ได้6ทุ่มพู้นเดะจั่งนอนเบิ่งแต่ชายแดน
สุขภาพ
เอามันก็อยู่ในช่วงรอยต่อแหม <laughs> มันก็อยู่ในช่วงรอยต่อก็อยากให้มันแบบว่าลุ้นแหมเธอลุ้นเชียร์แบบว่าอยากให้มันได้แผ่นดินเราคืนมาเบิดนั่นล่ะแต่ว่า
เจ้าก็เอาแต่ข่าวเก่า
ลางเที่ยเราก็เบิ่งซ้อนลางเที่ยเบิ่งแล้วเบิ่งอีกอ้าวข่าวเก่าเบิ่งแล้วเบิ่งอีกแต่ว่ามื้อนี้บ่ได้เข้าไปเบิ่งชายแดนอยู่จะเป็นไดบุเมื่อวานนี่ว่าเก่าพลีชีพเก้านายเกิดมาเป็นทหารก็เป็นลูกหลานพระนเรศวรคือว่านั่นล่ะโอ้ยเสียงดนตรีเพลงข่อยต้องแรงต้องแรงต้องแรงสอดมาฮอดพี้ปั๊บเลยติ
ลมเด้
โอ้มันดังแฮงอยู่โอ้ยถ้ามันข้างเคียงเขาจะสิจั่งใดเนาะซ่อมจักรยานก็แล้วแต่อารมณ์เด้นั่นมันก็ซ่อมบ่มันก็บ่ซ่อมไปนั่งเฝ้าเอาไปล้อเอาเด้เดี๋ยวนี้เอาของหลานไปซ่อม
เออแล้วก็ซื้ออุปกรณ์มาไว้ซุแนวนี่
แต่ก็ตามอารมณ์เราแหมบังคับเราบ่ได้เด้อันนั้นเราก็เฮ็ดคือกันแต่ว่าเราอยู่หน้าโรงเรียนนั่นไอ้ซิดนั่นจักรยานน่ะเราก็ไปใส่เบรกอยู่หั้นล่ะบ่แล้วดอกมันเข่งโพดเอามาใส่นำพ่อใหญ่หลนใหม่อีกคือเก่า <laughs> แต่ว่าโอ้ยมอไซค์หลายคักบ่ว่ามัน10กว่าคันอ้อมข้างอ้อมแอวเนาะอยู่ไอ้ซิดอยู่หน้าโรงเรียนน่ะโอ้ยหลายคัก <coughs> ลูกน้องก็ <coughs> เที่ยมีเที่ยบ่ลางเที่ยก็เฮ็ดผู้เดียวซ่อมมอเตอร์ไซค์ก็บ่แม่นงานขี้ร้ายเด้อเธอโปเกตน่ะใหญ่มาให้มันซ่อมก็ได้เด้
โอ้ยแต่เขา สิไปจั่งใดเนี่ย
เออบ่หาอาชีพให้ใส่มือมันแหมฝึกให้มันรักแบบว่า
สิลักบ่
เอามันไปฝึกร้านนั้นร้านนี้ไว้จั่งซี้แหม
อืมจับโทรศัพท์อืม
เราว่ามีโอกาสเดะ เปิดร้านเจ้าของได้พร้อมแหมโอ๊ยบ่มีฮอดหม้องสิจอดรถนั่นน่ะ เราสิไปสูบลมเราจนเกรงใจเนาะเราให้เทื่อละ10 บาท คนอื่นเขาให้5 บาทเราให้ 10 บาทเลยเราเกรงใจเขา
เอาอั่นคัน บ่เราให้5 บาทได้สองล้อ5 บาทก็พอ
มันก็5 บาทนั่นแหละลางเที่ยก็ให้10 บาทตามอารมณ์เราล่ะแต่ว่าร้านนั้นเพิ่นเอา5 บาทก็ให้เพิ่น5 บาทแต่ว่าจังหวะใดงานมันหลายๆจั่งซี้แหมมันเราเกรงใจเขาจั่งซี้แหม
แต่ว่าอั่นร้านประจิตเดี๋ยวนั้นเขาบ่เอา
อืม
เขาร้านใหญ่เนาะ
อืม บ่เอาเราก็ให้5 บาทพอได้ค่าปั๊มลมเขานั่นล่ะ5 บาท10 บาทแล้วแต่แต่เราก็บ่ได้สูบซุมื้อดอก
เออก็บ่ได้สูบซุมื้อ
2 เดือน3 เดือนจั่งสูบเทื่อหนึ่งเนาะ2 เดือนพู้นล่ะจั่งสูบเทื่อหนึ่ง ก็โอ้พ่อใหญ่พ่อเราเลาว่าตั่วแต่กี้เลาขับสามล้อก็เราสิมีโตนเขาน่ะ เลาขับสามล้อถีบ อั่น เลาว่าอั่นให้เขาโลดสามล้อนั่นลิโตนเขาสั่วเขาสิได้เลาว่าเนาะเลาเคยแหมเลาเคยเป็นคนถีบสามล้อ สมัยแต่กี้พ่อใหญ่เลาถีบสามล้อ เลาก็บ่ได้ อั่นบ่ต้องไปต่อเขาเลาว่า30 40ก็ให้เขาโลดสั่วเขาสิได้เลาว่าเนาะ คิดพ้อแต่กี้เลาถีบสามล้อด้องด้องด้อง อั่นพ่อใหญ่ อย่าลืมขนมหม้อแกงเด้อร้องนำก้นพ่อเดะยามพ่อเข้าบ้านมาได้ได้ขนมหม้อแกง ลางเที่ยก็ไปใส่เบ็ดอยู่พู้นท่าตูมอยู่สุรินทร์พู้น อืม ใส่เบ็ดฮอดสุรินทร์พู้นแหล้วมันก็บ่ไกลเนาะมันก็มีรถกระบะมารับเอา ไลฟ์ทำเวลาหน่อยพี่น้องไม่ค่อยเดี๋ยวเวลามันจะหาย ใครสะดวกก็อยู่เด้อขอบคุณหลายๆเนาะ ห่าลางเที่ยเขาเจ้ามักเบิ่งตั่วเราเฮ็ดจั่งซี้เขาเจ้ามักเบิ่งเฮ็ดกับข้าวเฮ็ดหยัง
บ่ายโทรศัพท์
อืม เราก็ถ่ายเอาแต่กระทะนั่นล่ะ ถ่ายแต่เอามือคนเฮ็ดกระทะนั่นล่ะบ่ได้ถ่ายตัวดอก นั่นไงมันเหลืองแล้ว อันนั้นมันเหลืองแล้วตัวนี้มันครึ่ง
แต่
บ่มันเริ่มกรอบแล้ว
อืม
ของทอดที่แรกมันก็เริ่มกรอบแล้วโอ้อันนี้ น้ำตาลมันน่ะบ่
บ่อั่นไข่ใส่ข้าวจี่ เออก็ยังว่าอิ่มข้าวจี่
โอ้
มาไปเมียนไปมัด
นี่ไง มันแดงแล้วเออนี่ๆมันเริ่มแดงแล้ว อันแรกเนาะ กล้วยฉาบ เสร็จแล้วเราก็เอาไปคลุกเนยคลุกน้ำตาล
กรอบ กรอบดีครับ
กรอบดีมันมานี่มันมีแนวฝานเนี่ยพี่น้องฝนฝนฝนลงไปเลย มีดฝานเขาก็มีนะ นั่นแหละมันบอกอย่างแนวฝาน เดี๋ยวเขาจะอาจจะไปเบิ่งน้ำกลนนะสินะผู้ใดสนใจก็สั่งมาได้อพี่น้องเด้อ <laughs> ส่งไหม
มันบ่พอสิส่ง
<laughs> บ่ทันได้พอส่ง <laughs> โอ้แต่ถ้าเขาสั่งออเดอร์เยอะส่งได้ส่งนะ เห็นไหมแก้มเขาคำลูกชิ้นไส้กรอกเขาลงเฟซแล้วก็ส่ง
โอ้ย อันนั้นมันแนวบ่แตกบ่หักเนาะ อันนี้ลองเป็นนั่นของมันทับกัน แตกหักมันบ่สวย
เออ พระเอาส่งไปกรุงเทพยังข้อหักเนาะ
อืมนั่นแหละ
ส่งของเขาจังไหนเขาอุตส่าห์เน้นว่าพระเด้ออยู่ในกล่องนี่มันก็เขียนอยู่ในบ้าน อันตรายระวังอย่างของอัน
ของแตก
ของแตกนะมันก็บอกอยู่มันสิไปโยนยังไงแล้วข้อหักตัวหนึ่งองค์หนึ่งเนาะ
โอ้ย ก็ไปยืน
แล้วได้แต่พระแก้วมรกต
จะไปยืนเบิ่งอันนี่เด้อร้านพวกเขาอันนี่ล่ะส่งของย้อนไปทั่วทิศทั่วแดน
มันก็โยนโพดก็บ่เบิ่งของเฮามันบ่เป็นตาทรงเด้อพระน่ะ
อืม บ่แล้วเนาะ
ใครอยู่พระแก้วมรกตยังรอดอยู่แต่ว่าพระองค์น้อยๆน่ะข้อหักเลยแม่ไปฮอดโอ้อันนี้แหละแม่ว่าซั่น
บ่มันก็แยกไปบ้านนั่นบ้านนี่ตำบลนั่นตำบลนี่
ไปฮอดกรุงเทพพุ่นเนาะ
อืม
ก็เลย
ก็ต้องไปเบิ่งไกลดอก
ได้เอาไปถิ่มไว้นำต้นไม้เด้อว่าซั่นดอกบอกเพิ่นพ่อสารอยู่ไสก็ไปวางไว้หั่นล่ะว่าซั่นก็ต้นไหลเอาเทพท้าวเวสสุวรรณมาให้ไว้บ้านมันก็เลยส่งพระแก้วมรกตไปให้เพิ่น
ก็บ่ท่าเขามาก่อนก็จั่งให้เขาก็ได้
เพิ่นอยากได้เด้
อืมมันเป็นของฉันบ่เป็นจั่ง
ลืมมาแล้วไปแล้วลืมพระเอารถไปแล้วผัดลืมเอาพระเดี๋ยวนั้นเอาไปทั้งเฮียนยายต่อยพุ่นละองค์หนึ่งทางนี้ก็มีแต่ท้าวเวสสุวรรณอยู่ทั้งเฮือนหลังนั้นก็เป็นพระแก้วมรกตกับเสด็จพ่อล่อหาแน่แล้วก็สมเด็จย่าเอาไว้หลังละอันละหมองฉาบกล้วยใช่ไหมคะแม่นจ้าแม่นแม่เดี๋ยวรุ่นนี้ช้างแดงขอบคุณจ้าทำกล้วยฉาบค่ะแล้วก็กรอกถุงพ่อสาธรสวัสดีครับน้องข้าวหอมสวัสดีค่ะเริ่มที่3ครับขอบคุณค่ะ3 ล้านดวงใจขอบคุณมากมายไม่ค่อยได้ไลฟ์พ่ออาทิตย์ละครั้ง <laughs> เดี๋ยว YouTube จะถามหาเวลา <laughs> หนูไม่ค่อยได้ไลฟ์ขอบคุณทุกท่านนะคะน้องสาวดารุณีสร้างแดงสวัสดีครับจากพ่อสาธรแม่ดารุณีก็พ่อสาธรสวัสดีค่ะ นี่ก็ทอดเสร็จแล้วก็ อีกรอบนึงค่อยเอามาคลุกเนยกับน้ำตาลนิดๆหน่อยๆไม่ใส่เยอะไม่หวานเยอะหวานนิดเดียวเอาแค่3ช้อนโต๊ะ ไม่เยอะ นิดเดียว กล้วยถาดไงหนึ่ง เราทำแค่นี้แหละพอดีมันจะอร่อยแต่ถ้าหวานเกินไปมันจะเอี้ยนเลี่ยเนาะมันจะเอี้ยนเลี่ยนมันจะเลี่ยน ประมาณนี้ขอบคุณทุกท่านนะคะ โอ้เสียงดนตรี
ฤดูมันเนาะ
อืม
มันจะสิออก
สตรอเบอรี่
แค่ว่าอันนั้นสตรอเบอรี่มาแล้วเฮาเข้าใจว่าบักสตรอเบอรี่เป็นฝักแหม
อืม
เฮาละเลี้ยวหาอยู่ ใส่อยู่แส
สตรอเบอรี่น้อย มันบ่ค่อยหวานดอกเขามาขายกล่องละ20แต่ว่าหมู่แพงๆมันจั่งหวาน
หน่วยน้อยๆ หวานบ่หวานก็กินของเฮาน่ะบ่ได้ฮี
ก็แม่นอยู่ดอกมันจิ้มเกลือกินข้าวหอมก็กินดีอยู่เดะ
อันพริกเกลือเขาเฮ็ดมาน่ะ
โอ้เขามาขายยามมื้อเช้าแม่นบ่ บ่ได้ไปเบิ่งบ้านแม่จิ๋มจักเลาเอามาบ่ยามมื้อเช้า
ไอ้เขียวมันเอามา
อืม เด็กน้อยมันมักกินซั้นตั่ว
โอเคไปแย่งน้องอีกบอกว่าบ่ต้องไปแย่งน้องเลย อีกานิดก็แซ่บเพราะกานิด
กล่องเดียวบ่ญาติกันบ่
บ่สองให้ผู้ละกล่องแล้วโปเกตมันกินเบิดก่อนน้อง
บ่ กินเบิดก่อนยังสิมีญาติน้องอยู่ติ
เออ
เออ
บ่อิ่ม พี่กายอันทำจอนซื้อมาให้โลนึงโอ้ยกินสะใจเลยหน่วยใหญ่จักหน่อยอยู่เด้มันซื้อฝากมา
อืม
ฝากมานำพวกมัน จิว
โอ้คงจะได้เยอะอยู่หรอกมันเปิ้ลใหญ่อยู่เออ
เนาะ
มันเปิ้ลใหญ่อยู่ เดี๋ยวจะไปซื้อไอ้ ข้าวปุ้นบ้านอันนี้ก็มีบ่แม่นบ่ตำบักหุ่งสวย
เบิด ฉันมีบักฮุงอยู่เคียงครบ
อ๋อข้าวปุ้นแหม
หือ
ข้าวปุ้น
เขียวมันสิอืด
เออก็จั่งว่าล่ะสวยอยู่ คือไปซื้อข้าวปุ้น พันทามันยังก็สิฝากเอามาให้ข้าวหอมมันจะกองสตรอเบอรี่
โอ้ยมันเบิดแล้วบ่ปาน
เนาะถ้าเทียมันยังซื่อๆดอกบ่ยังก็แล้วไป อ๋อร้านขายกล้วยนั่นบ่
อืม ป๊าดยังหลายๆอยู่เด้อเธอ
อืมเหลือบักหลายหนึ่ง เห็นไหมล่ะ
เที่ยละสองหน่วยหนึ่งนะมื้อนี้เต็มกระทะ
อืม หน่วยใหญ่ก็จริงแต่ว่ามันแพงก็จริงแต่ว่ามันหน่วยใหญ่ดี
มันอวบ
อ้วนเออ
มันอวบ
อวบมันอ้วนดี อย่าว่าเราปลูกมันมีแต่เคียใหญ่ๆยายต้อยไปปลูกนาบัดนี้5-6หวี
ก็นั่นล่ะมันเป็นน้ำพุปลูกอยู่เด้
เออเป็นนำคน ปลูก เอาไป ตะแคตะข่ายทับตายแลบ่ตายแลเราละลิโตนเราเลยจิ้มมาปลูก บัดปลูกแล้วผัดนำมาจิ้มคืนไปเดะบัด <laughs> อันเราปลูกแล้วมาหาสับคืนไปปลูกอีกเดะบัดทีนี้ว่าเราปลูกงาม <laughs> โอ๊ยเจ้าก็ได้เนาะว่าซั้นดอก แต่ว่าเลาหั้นเฮ็ดแต่ว่ามันหั้นหน่วยอ้วนดีดีเดะเลาเอามานั่น ของเลานั่น มันหั้นบ่ได้หลาย ก็ไปย้ายลูกหลานบักนัดบักนาย มันจะโดนแล้วล่ะเดี๋ยวนี้บ่มีจักเที่ยดอกเดี๋ยวนี้บ่ค่อยเป็น บ่ค่อยอัน มันเป็นก็เป็นมันเป็นพร้อมกัน พอดีได้โกดถมดินได้หั่นหม้องหั้นก็4,000หม้องหั้นก็4,000โอ๊ยสนุก หม้องหั้นก็ถมดินหม้องนี้ก็ถมดินกันแล้ว ที่นี่คนก็บ่ได้อยู่บักแป้งก็ไปอยู่ซะเรือนหลังนั้น <laughs> 5มื้อ10มื้อ100มื้อก็บ่ไปเบิ่งบ้านเจ้าของพอเที่ย อยู่ไสล่ะไป สร้างมาใส่บักแป้งอยู่หั่นล่ะว่าซั่นบักแป้งอยู่หั่นล่ะว่าซั่น
ถูกต้องแล้ว
อืม ก็พอดีแหละมันนอนอยู่หั่นล่ะว่าซั่น บ้านก็ยากเจ้าอีก เพราะงั้นตะโกมันนอนอยู่หั่นล่ะว่า คันบ่มีคนอยู่มันก็แฮ่งเศร้าแฮ่งหมองว่าซั่นดอก
บ่ได้เปิดฟืนเปิดไฟ
อืม ไฟก็เสียบใช้เดือนละ8 บาท หม้อค่าหม้อซื่อๆดอก เพราะซั้นเขาสิตัดหม้อ ก็อยู่เสียบไฟควยเลย
ซั่นเราสิมา ใช้เรือนนี่บ่เนาะไฟ
ยายหน่วยแล้วก็เทียบถีบแล้วก็เปิดไฟไว้เด้ เขาเอาอย่างเขามายกหม้อแล้ว
อืม
เขาว่าเทื่อละ8 บาท แล้วก็บ่ได้ออกไปแล้วก็บอกพญาเคนขี่ไปปิดให้ข้อยนำแหน่เด้อพญาเคน
อยู่ทุ่งบ่
อืม เฮ็ดไว้ลูกก็อยากมาอยู่เนาะมื้อย้ายเสาก็ไปเบิดหลายบาทอยู่เด้
อืม
2,000บ่ บาดนี้ก็ ว่า หายามมาทุ่งมานาอยากมานอนเล่นอยู่ทุ่งว่าซั่น เกี่ยวดอกมาเทื่อละมื้อก็กลับเนาะ ถ้ามีเงินแล้วพัดบ่มีลูกมาอยู่นำเด้บัดนี้ ลูกก็อยู่เรือนไผเรือนมันผู้ละหลังละหลัง อ้อยก็สร้างอยู่บ้านอยู่ของ อยู่ชลบุรีแล้วนิดหน่อยก็ซื้อแล้วบักก๊อบก็ซื้อแล้ว
เห็นหน้าจักเที่ยแม่ยายอ้อยมา
จ่อยเดี๋ยวนี้จ่อย แขนก็บ่โปโค้งๆแขน เว้าง่ายว่า เลาเบิดสภาพแล้วล่ะแต่ว่าเลาสิเอาอยู่จนเกษียณนั่นล่ะแต่ว่าเขาก็
แล้วเป็นอิหยัง
เขาผ่าหัว
อืม
สมองก็ผ่าแขนโปแขนโปกเบิดตั่ว
อืม
ร่างกายมันเฮ็ดงานหนักยกของหนักหลายแหมเฮ็ดงานโรงงานแหม
อืม
ตอนนี้เขาก็เลยว่าให้เลาไปอยู่แผนก
เบาๆ
พิการแหมเออ
อืมแม่ตัวเขายัง
แผนกบ่เบา โอ๊ยคันแม่นผู้อื่นเขาเซาเฮ็ดแล้วเดะอันนี้โอ๊ยมีเงินล้านก็บ่ออก
อืม อืม
หาให้ลูกให้เต้าเนาะ ตาลก็ได้เฮ็ดงานแล้วล่ะเดือนละ18,000คันหม้องหนึ่งนั่นเขาสิให้อั่น20,000 นี่ล่ะ
มัน คือบ่โต๊ะมานั่ง
แต่ว่าเพิ่นบ่ไป เพิ่นเฮ็ดหม้องนี้เพิ่นก็ได้18,000อยู่ว่าหั้นโอ๊ยมันดีปานนั้นตั่วซั้นดอกบ่ทันได้จบปริญญาเดะนี่ เฮ็ดงานไปพร้อมเรียนไปพร้อม
อืม
ปีหน้าจบอยู่ดอกมั้ง
จานมันเป็นผู้จั่งใดบ่ซุมื้อ
โอ๊ยบ่ออกเรือนจักเที่ยแต่เราก็บ่เห็นมันจักเที่ย
รวยบ่ อืม
ตั้งแต่มื้อมาบ่ออกเรือนจักเที่ย
อืม
ว่า น้องไปว่าโอ๊ยเป็นสาวแล้วหอมแล่นไปพี่ตามตัวสูงว่าซั้น
อืม
มันกลับมันก็กลับแต่เช้าๆมาก็มาค่ำๆมันก็บ่ออกบ้านจักเที่ย
อืม
เราก็บ่เห็นมันคือกันเห็นมา
ย้านแต่คนเห็นหน้า
อืม ผู้ใดน้อนี่ แม่หวานใช่ไหมขอบคุณแม่หวานค่ะ ทำอะไรน้อว่าซั่นเพิ่นว่า ทอด ทอดกล้วยเฮ็ดกล้วยฉาบค่ะแม่หวาน ทำกล้วยฉาบแม่หวานไลฟ์สไตล์ขอบคุณนะคะแม่นบ่แม่นแม่หวานเราบ่ แม่นบ่แม่นแม่หวานเด้เนาะ จำหน้าโปรไฟล์ว่ามันแม่หวานนั่นล่ะ โอ้มันแผ่นใหญ่ดีเนาะมันอ้วนพี่น้องดู ทำกล้วยฉาบ
แต่ละอันแต่ละหวีแต่ละเคียนสีต่างกันเนาะว่านเหลืองงามขนาด
อืม
อันนี้ก็เหลืองไปอีกอย่างหนึ่ง
เออนี่ล่ะงาม
อืม
มันอ้วนดีว่ามันหน่อยๆแม่นจ้าว่าซั่นจ้าขอบคุณค่ะ จำโปรไฟล์ได้อยู่ แต่ภาษาอังกฤษนี่ก็ประกอบกันเอาเด้แม่หวานออกอ่านออกแหน่บ่ออกแหน่ แต่ว่าของหนูอ่ะมัน handle มันอ่ะมันไปขึ้นเป็นน้องหอมเฉยเลยนะ ที่ไปขึ้นบางบ้านน่ะ ไปขึ้นหน้าไลฟ์คนอื่นน่ะ มันขึ้นเป็นน้องหอมนะ แต่บางทีมันก็ขึ้นข้าวหอม
ก็หลายเฟซพวก
บ่มันอันเดียวนั่นละ YouTube เดียวแหละแต่ว่า handle บางหม้องมันไปเด้งขึ้นเป็นน้องหอม มันแต่ว่าโปรไฟล์มันคือเก่าเขาก็เลยจำได้ มันเป็นมันดีดของมันเองตัว มันแล้วแต่บางอันมันก็เอาคอมไลฟ์แหม บางวันเขาเจ้าก็เอาโทรศัพท์ไลฟ์บางวันเขาสิใช้คอมแหมแต่คอมก็สิดีไปอีกแบบหนึ่งเด้บัดนี้ คอมกับโทรศัพท์ แต่ว่าข้าวหอมนั่น เลาว่าเลาเรียนคอมนำอยู่เลาว่าอั่น เลาก็เลยบ่สนใจโทรศัพท์เพราะว่าอยู่โรงเรียนครูให้เล่นแหม อันเล่นแบบว่าผู้ใดมันสิมีที่ให้นั่ง ลางอันก็นั่งคนละเครื่องลางอันก็ นั่งสองคนต่อเครื่องบัดนี้เพิ่นว่าเพิ่นตกเครื่องผู้เดียวเพิ่นว่า หนูก็สบายหนูนั่งโต๊ะคนเดียวหนูรีบไปก่อน <laughs> ใครไปถึงก่อนหนูรีบนั่งก่อนหนูก็ได้เล่นคนเดียว คนละชั่วโมงว่าซั่น ก็ดีอย่างหนึ่งดอกมันเขาก็ให้เรียนจั่งซี้นะ ฝึกเด็กน้อยกดเมาส์กดหยังแหม คอมพิวเตอร์โอ๊ยแต่กี้เราก็ซื้อให้ลูกอยู่เรียนปวช เขาก็สอนเราอยู่นี่น้าโก้กับแปมนี่เข้าปวชผู้หนึ่งเข้าปวส กดเมาส์กดหยังเขาก็สอนเราอยู่ดอกเราหั้นบ่รู้ซา บาดซุมื้อนี้อยากเป็นเดะบาดทีนี้ มาเล่น YouTube ญ้อนหยังอยากกดนั่นกดนี่เป็น ก็พัฒนาเจ้าของได้หยังได้จั่งซี้นะแล้วก็เฮ็ดภาพปกภาพหยังได้ แม่หวานสวัสดีค่ะ จากแม่ดารุณีนะคะ อีกนาทีเดียวก็ลงไลฟ์แล้วเด้อพี่น้องเอาครึ่งชั่วโมงขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมแล้วก็ ให้กำลังใจซึ่งกันและกันเนาะขอบคุณพ่อสะทรแม่หวานแล้วก็ พี่เสือเย็นแล้วก็ แม่ดารุณีช่างแดงนะคะ แล้วก็พี่น้องพลังเงียบข้างนอกข้างบนนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ทหารกล้าของเฮานะคะชายแดนแล้วก็พี่น้องชายแดนเนาะ ก็ขอแสดงความเสียใจกับผู้เพิ่น พลีชีพเนาะแล้วก็ พี่น้องชายแดนเฮาเนาะ ก็30วินาทีสุดท้ายนะคะ แล้วก็ขออวยพรให้ทุกท่านที่เข้ามารับชม มีความสุขความเจริญเดินทางไปไสมาไสกะให้แคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ เอาคุณออน <laughs> คุณออนมาตอนไหน เอาว่ากำลังว่าจะลงไลฟ์เนาะพอดีจะ30นาทีแล้วเกรงใจพี่น้องนะคะ นานๆขึ้นไลฟ์ทีหนึ่งเนาะ พอดียายข้าวหอมกำลัง เครียดเครียดอยู่กับชายแดนที่วันนี้ปลดปล่อยหน่อยก็เลยไลฟ์หน่อยทีนี้ก็จะค่อยๆผ่อนคลายออกเนาะนี่ทำกับข้าว บ๊ายบายขอให้ทุกท่านโชคดีเด้อสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ เดินทางไปไหนปลอดภัยเด้อบ๊ายบายจ้า ขอบคุณค่ะ พอแหละ30นาทีแล้ว